อก
เซฟ วางสนุกด้วย
<laughs>
วางกันเต็มเลย โดนเต็มเต็ม
โอ้จานเอกเบี้ยวซ้ายก็เลี้ยว
20
เลี้ยวเข้ากลางอีกโอเคอยู่
โอ้
นึกว่าจะไหลลงซ้ายนะ
เริ่มขึ้น
อาจารย์ลีครับมา
ได้จะได้
ไปเส้นไหนวางสนุกหนึ่ง
เอานี่ซ้ายละเข้าก็
เอาละลงละลงละลงละ
แรงถ้าแรงนี่ออกซ้าย
พูดลงละเออจบละ
เอ้ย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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยสามารถพยักอรุณชัดๆเล่นเชือกเลยนะ โอ้
นะมากับดวงเนาะ
เนี่ยจะออกตั้งหลายรอบแล้วเนี่ย ทั้ง2-3 เกมเนี่ย มากันดวงจริงๆ
ต้องเคาะเบาๆ
เดี๋ยวจะเกตอินวันเลยดีเนี่ย
เอาครับอาจารย์ดำริ
ไปละ
โอ้ขนาดเส้นไป ได้อยู่ครับ ยังถือว่า อยู่ในลายสวยอยู่ครับ นี่ครับ
ห้าอ้นสวย
พอน้องออกโตก็อู้โดดยังอยู่ครับแม่เจือกจ่วยอยู่ โอ้ยกูตำ ออกเหียตัดนี้เนี่ยนะ <laughs> ออกนะไม่เพี้ยนไปนิดหนึ่งครับตอนนี้อยู่ในสนาม อยู่5แกนนะครับ
สามนี่มาจากไหนวะเนี่ย
<laughs> อันนี้ต้องยืนท่านี่มันมีที่ยืนแล้วนะครับเนาะ ครับขอน้องออกโตครับมา
ออกโต้
ช็อต ที่2
อ้นจะตามไปละ
ต่อ3เลยครับได้ก่อน มุมนี้ไหลก็ได้อยู่ครับ เยี่ยม
หนึ่ง
1แต้ม
เรายังไม่มีแต้ม
จะได้ก็รอบนี้แหละ ทิ้งกันอีกแล้ว
เอาละครับ มีโอกาสเก็บได้1แต้มนะครับ
เสียหายเลย เคาะมันยังไหลอยู่
โอ้ยแต้มหกกันแล้ว ครับ ครูเอกครับครั้งที่สอง มีโอกาสเก็บแต้มครับ
นี่ถ้าได้กินวันนี้ก็เลยแซงเขาเลยเขาสามเลยนะ เรื่องอย่างนี้ทำเดิน ต้องมีสักวันอ่ะ
เอ้ยเก็บแต้มได้เดียวครับคุณตั้มครับ ร่มใจนี้
โปลิส
โปลินครับ
มีอะไรเนาะ โอเค หมดได้แล้ว
โอ้ยลึกไปหน่อย
เอ๊ะเป็นหูสองรอบแล้วเนาะ
<laughs> เป็นหูสองรอบละ
มือเท้าซอยหู
<laughs> ต่อไปครับสนามที่ห้า
ได้
โปลิสสองเหมือนเดิม
สองแต้มขึ้นก่อนเหมือนเดิมนะครับ
เรียง
ของเฮ้ยได้ตีจนเสาน้อยก็ยังดีนะ <laughs> มันเข้าหูสองรอบแล้วนะ แต่ไม่เสียหายครับยังเป็นผู้นำอยู่นะครับ
ต้องใจเย็นหน่อย
ใช่
ก็มีสองแต้มอยู่คนเดียวเนี่ยเนาะ
แล้วก็หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เอาละสนามต่อไปนี่มีคนยอมแล้วเด้อ มาแล้วครับโปลินครับ
โดนไม่ยอมไม่ยอม
เอาแล้ว โอกาสของแต่ละคนที่จะขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งนี่ มีแล้วครับ ขอโทษครับปอนออกโตครับ มาละมาละมาละ โอเค ครูเอครับมา
เอก
มีอยู่หนึ่งแต้มเหมือนกันครับเหมือนกับปอนออกโตนะฮะ
ไปแล้ว
เอาละ
คนที่ได้แต้ม
สละไปแหมหนึ่งนะฮะต่อไปครับ
หนึ่ง ติดไปแล้ว
จานลีครับ
ใครจะได้หนึ่งก่อน
อยู่เป็นเพื่อนกันนานๆนะ
โดนละออกละโดนออกเลย
เอ้ยได้เจียกจวยครับ
ถือว่ารุดหลัง
แต่เลยหลังครับ บ่ออกข้างแต่ออกหลังครับ จานดำลิครับ
ได้เลยได้เลยกิน หลังให้ขึ้นแมนบอก
<laughs> โอ้ได้อยู่ครับโอ้ย ตั้มครับนี่ ตอนนี้อยู่ในสนามมีอยู่3ลูกนะครับลูกหน้าเล่นก่อนเลยครับ
เหลือน้อยน้อยเดิมไหม
ตีไม่ได้เรา
ตีมาได้เคาะมาข้างครับต้องใจตูดเคาะ ห้ามเคาะมาด้านหน้านะครับ โอเค ต่อไปครับครั้งที่2ครับตะกี้ถือว่ามีการเคาะฟรีได้1ครั้งนะ ถ้าลูกชิดกันมาสามารถวางไม่ได้นะ ครั้งที่
สามครับ
3
ไม่ตายแต่เมาหู
ตรงนี้มาหูสองหูแล้ว
เยี่ยมได้1แต้มครับ
หนึ่ง
เอาละเสียงหน้าละ
เย
มาแล้วมาแล้้ว
ดีใจแล้ว
ดีใจแล้วไข่แตกครูตั้ม
โอ้โห
กันเป็นเพื่อนกันนานๆหวังเจ๋วอ่ะ
ครั้งที่3ครับ ยิงเพื่อ1แต้ม เยี่ยมมา
เลย
ตั้มครับมาครับครั้งที่2มีโอกาสยิงอยู่ครับมุมพอไหวอยู่ ครั้งที่3
ไม่เห็นรู้เลย
พับหญ้าอ่อนๆนั่นมาก็เข้าแล้วครับเนี่ย
หลับตาใส่มาเลย <laughs> เกือบ
ไปเลยครับ
อ้าว คนที่ได้แต้มที่หลังสองขึ้นก่อน
2 แต้ม 2 แต้มขึ้นมาเสมอขึ้นก่อนครับนี่ตอนนี้ปอนออกโตครับได้2แต้มเต่าโปลิน
3 3 4 3
ได้ขึ้นก่อนเป็นคนแรก
หกแล้วเนี่ยยังไม่ได้สักแต้ม ถึงแล้วครับ
ต่อไปครับโปลินครับ
เผื่อมันมีคนเตาะหลังเรา
<laughs>
เตาะออกนะ
ห้ามเตาะเหรอ ยิ่งห้ามยิ่งยุน่ะ ขนาดตรงๆยังไม่ได้แต้มเลย เบี้ยวๆอย่างนี้ยิ่งแล้วใหญ่
เตาะไหม เกือบครับแม่ น้ำหนักโอเคครับเจได้ครับ เยี่ยม
หนึ่งเนาะนี่หนึ่งเนาะหนึ่งกันเนี่ย หลังเด้อ
สี่คนนี้หนึ่งต่อกันหมดครับ
ครับเหลือคนเดียวครับผมยัง
อ๋อ <laughs> อย่างอีนี่มันใจ3นะ0แล้ว
ขาด2 3ไม่รู้คนนั้น
อุ้ยเจียกช่วยครับ ดวงยังดีครับดวงยังดี
โอ้โห
อ่า
ไปแล้วครับผม
ลงมา ได้ดึงอย่าความนี้ได้มากอ่ะ
ได้แล้วหนึ่งอ่ะ
ก็ได้ไง ก็ได้ก่อนนะเขาได้หลังไง
อ่า
อันนี้ได้คนแรกเลยแต่มันตายไปคนแรกเลย
<laughs>
สวยหนึ่งเกต
ครูเอครับ ต่อไปครับคุณลีครับอาจารย์ลีครับ
เดี๋ยวเข้ามาดูเข้ามา ดูเข้ามา
อุ้ย แสกไม่ได้อยู่
หัวเข้ามาเลย
ตำ <laughs> โอ้ยแจกแต้มตลอดนะครับเนาะ
แต้มตลอด้
โอ
กลัวได้
<laughs> อ้าว ต่อไปครับลูกนู่นขึ้นก่อนเลยครับลูกแรกเลย
ดีขึ้นก่อน
นี่
ดีวาง
สบายมาก
ดีวางแล้ว
นั่นแหละ
ช็อตที่สองครับ
เอาอ่ะ คุณ จบเลย
จบเลยครับครั้งที่สามต้องยิงครับ
เข้าได้มาเฮ้ยเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยหนึ่ง
เฮ้ยเนอะ
เอาครับต่อไปครับโปลินครั้งที่สองตั้งไว้แล้วก็ยิงครั้งที่สามครับ เพื่อหนึ่งแต้ม ต้องยิงครับ อึ๊บ เฉียวไว้นิดเดียว
เดียว
ตกเกตไกล
ยังโดนขาอยู่
เอาละ
ขาปุ่น
ครั้งที่สามต้องยิงครับสนามนี้ทุกคนนี่ต้องยิงไก่หมดเนาะ บังคับยิงครับเพราะพาสามเท่านั้นครับถึงจะได้แต้มนะ
อ๋อ
เอาละครับ พอน้องออกโต้ครับ สองวาง
8 9
ครั้งที่สาม
แต้มเดียวกันแหละ แต้มลบสองละ
หอมเดี๋ยวก็โปลินเลย
ที่โดนขาเฮ้ยคือคะแนนบอก โดนบังเฮ้ยเนี่ยโดนขาได้คือคะแนนอ่ะ
<laughs> เอาครับ
โดนสองขาได้คะแนนเนาะ
สนามมาเขาย้ายเขตไปปรับเข้าหลังเลย
ครูเอกครับ คนสุดท้ายสำหรับสนามนี้นะฮะ จะมีใครเก็บแต้มสนามนี้ได้หรือเปล่านะฮะ
โดนขาน้อยนะจะหนึ่งกึ่งคือคะแนนอ่ะ ไปถึงหน้าแห่งกึ่งครับ
สวยงาม
เอ้ย โอเคครับผมมาสนามต่อไป
สนามที่7
สนามที่7นะครับ ตอนนี้คะแนนนำยังเป็น2แต้มอยู่นะฮะ
2 แต้ม
2แต้มยังเป็นผู้นำอยู่นี่
เป็น
อ๋อน้องออกโต้ครับ
โคลินด้วย
โปรินเป็นผู้นำร่วมนะฮะแต่ในการขึ้น
อันนี้อยากไม่
อ๋อน้องออกโต้ต้องขึ้นก่อนนะฮะ
เก็บยังไงมาได้มาเราไม่ได้เก็บอย่างกันนะ
สวยครับ
หนึ่งอ่ะ
มาที่ รักน้องขาเก๊กนะอย่างที่รักกึ่งคะแนนเนาะคะแนนครึ่งอีกอ่ะ โมดิบรถมือไง
เยี่ยม
น้อยเดียว
กินไปเลย
ต่อเลยครับ
คนไปได้แช่ใหม่ๆไปอ่ะ <laughs> เขาไป
สามยาวๆ
กินยังไง
ยิงสามยาวๆ
ยากอีกเนาะ
ครับ ต้องฝึกวางช็อตแรกเสิร์ฟสวยๆ
เนี่ยลูกดิน
เออเนาะเสียไป
แรงไปหรือเปล่า
เพลงออกเพลงโดนเนี่ย
ได้สวย
อือ
อยู่
โอ้ย
สวย
เสี่ยง
ไม่ขาดไม่เกิน
อยู่เชือกพอดี
เป๊ะเลย
เสี่ยงตั้งแต่ช็อตแรกเลยดีกว่า
เมื่อกี้ที่ตี
เออ
ถ้าเราไม่เสี่ยงช็อตแรกเราก็ต้องมาเสี่ยงช็อต
นี่เอาแล้ว
โอ้
โชคดีเลย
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 โชคดีแล้วก็เลย
ดีทั้งคู่เลย
ดีเลยดีเลย
คนลืมแล้ว
ดีทั้งคู่
ดีทั้งคู่
ไงเจ๊มันลืมแล้วไง
โอ้โหบางเฮ้ย
เอาละ
ถ้าบาโจรนี่เลย
สนามนี่ คุณตั้มน่าจะได้อยู่นะมาสวยอยู่โอ้โหมีมุมครับ
โอ้โห
นี่แหละนี่แหละ
ครูตั้มดี
อันนี้มีหวังอยู่นะ
ลูกนี้ครูตั้มเล่นก่อนเลยครับ
ความหวัง
รอยาวเลยครับ
ความหวังของหมู่บ้าน
เล่นก่อนเลยนะฮะ โอ้ย
ไปซะแล้ว
เฮ้ยออกมาเต็มนะไม่เห็นแล้วนะแม่ต่อไปครับลูกที่สองครับ โปลินครับ ครั้งที่สอง
อองจอวินึงอองจอจอ สวยงามอะรู้นะ ทำไปนะไม่หรอก
เอ้ยหูแหมแล้วข้างแหมแล้วนะ
นี่เนาะ
ลูกนี้ครับ
เสียของเลยเนาะ
จะได้อุตส่าห์ได้ลูกฟรีมา
น้ำหนักไม่ได้เดี๋ยว
โอ้ย
โอ้ออกเหมือนกันครับต่อไปหมายเลข3ครับ
ไม่มีใครเก็บแต้ม
คิดอะไรบางคนยังได้แค่สองแค่สามเองวันเมื่อกี้ สวยงาม
สวยครับ ตามไปเก็บช็อต3เลยครับ
ได้อยู่ค่ะ ได้หนึ่ง
เดี๋ยวอย่าพึ่งนะครับอาจารย์ครับ ไปละไม่เป็นไร ออกเลยนะครับช็อต3ครับ
เดี๋ยวเข้าเลยก็ได้ครับมันไม่น่าจะเกี่ยว
อู้ไม่ตรงครับ พอน้องออโต้ครับ
ใจอยู่คนเดียวเลย
ยิงไกลครับ